รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภูมิสมดุลเพื่อสุขภาพนำเสนอโดย แอปโก เจ้าของรางวัลผลประกอบการดีเด่น และ CEO ดีเด่น 2 ปีซ้อน จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ธรรมชาติได้สร้างเม็ดเลือดขาวให้เรา 20,000 ล้านถึง 55,000 ล้านเม็ดให้มีหน้าที่ดูแลสุขภาพ เมื่อเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่น้อยไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันน้อยทำให้มีอาการผิดปกติ เช่น ติดเชื้อ เนื้องอก มะเร็ง เมื่อทำหน้าที่มากไป ร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันมากเกินทำให้เกิดอาการเสื่อมและทำร้ายตัวเอง ดังนั้นเราจะมีสุขภาพที่ดีและปราศจากโรคทั้งหลายได้ ก็ด้วยการมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล หรือมีภูมิสมดุล นักวิจัย Operation BIM ได้สกัดสารที่มีผลต่อการทำงานของเม็ดเลือดขาว จากมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก แล้วใช้เสริมประสิทธิภาพกันเพื่อสร้างภูมิสมดุลในผู้มีอาการผิดปกติกลับสู่สภาพปกติได้ตามธรรมชาติ การสร้างภูมิสมดุลเช่นนี้มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยและไร้ผลข้างเคียง ถือเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ นักวิจัยมีความภาคภูมิใจ และปรารถนาที่จะสร้างให้วิทยาการนี้ เป็นมรดกของคนไทย ในการช่วยดูแลสุขภาพของมนุษยชาติตลอดไป เรื่องมังคุดเรารู้ว่าคนกินมาเยอะแล้ว แต่เราก็รู้ต่อไปจากการศึกษาของเราในห้องปฏิบัติการกับสัตว์ทดลองนี่นะ เราก็รู้ว่าถ้าหากกินไปต่อเนื่องมันจะมีโอกาสนะ จะมีโอกาสไปกระทบกับการสั่งงานของระบบประสาทได้
อืม
ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเราก็กินกันมาเยอะแยะ แต่หลายๆคนก็บอกว่าบางคนบอกว่าถั่วเหลืองมันเป็นสารคล้ายๆฮอร์โมนนะ กินไปอาจจะมีทำให้เกิดมะเร็งได้นะ
อืม
มันไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งหรอกนะครับ ถ้ากินในขณะที่เหมาะสม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการทำให้มาเป็นแคปซูลในความเข้มข้นสูงขึ้น เขาก็บอกว่าหากใช้ระยะยาว มันก็ไม่แน่เหมือนกัน บัวบกเราก็กินเป็นผักจิ้มน้ำพริกกินเรื่องเยอะแยะใช่ไหมกินเป็นน้ำบัวบกก็มีใช่ไหมลดความแก้ช้ำในอะไรก็ว่าไป
อืมค่ะ อืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาเป็นแคปซูลมีความเข้มข้นสูงใช้ระยะยาว ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามันอาจจะทำให้เกิดโรคผิวหนังได้
อ
อาการคันืทางผิวหนังได้
ม ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเรื่องของงาดำเรากินงาดำกันเยอะแยะใช่ไหมแต่เราไม่เคยกินงาดำเป็นอุตสาหกรรมนะแคนาดาที่อังกฤษที่อเมริกาบอกเลยว่างาดำเป็นธัญพืชที่ต้องระมัดระวังเพราะทำให้เกิดการแพ้มาก
อ๋อ
เขาก็พบว่า มีอาการตั้งแต่เบาบางมีการแพ้จนกระทั่งรุนแรงถึงขนาดเป็นมะเร็ง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับรายการภูมิสมดุลกันอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวที่จะนำเสนอค่ะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตค่ะของผู้ที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะเบาหวานตาเสื่อม ซิสเนื้องอกมะเร็งรวมถึง HIV ด้วยนะคะโอ้โหทำไมถึงหลากหลายโรคขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบแน่นอนแต่คำถามที่สงสัยก็คือว่าทำไมถึงต้องเป็นสารสกัดธรรมชาติ 5 ชนิดนะคะที่ช่วยในการยกระดับคุณภาพชีวิตปัญหาสุขภาพต่างๆวันนี้เรามาฟังคำตอบกับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะท่านเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation BIM ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้า
ค่ะอาจารย์คะคำถามก็คือว่าทำไมถึงอาจารย์ถึงต้องเลือกสารสกัดธรรมชาติ 5 ชนิดนี้ในการช่วยดูแลปัญหาสุขภาพต่างๆค่ะอาจารย์
ครับในระยะเวลาเกือบ10 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เราพูดถึงงานวิจัยของเราในการช่วยชีวิตคน ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคน มีความทุกข์จากการเป็นโรคภัยไข้เจ็บเราก็ช่วยเข้ามา งานทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากการที่เราเริ่มทำงานวิจัยมังคุดเมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว ขณะที่ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์คณะนักวิจัยของเราก็พบว่า มังคุดที่เราสกัดมาสารจากมังคุดเนี่ยที่เราสกัดมาจาก กองขยะที่อยู่ข้างถนนเนี่ย มันมีคุณสมบัติดีมากเลยสามารถที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยคุณภาพด้วยประสิทธิภาพสูงมาก สามารถที่จะต้านการอักเสบได้ดีเป็น3 เท่าของแอสไพรินซะด้วยซ้ำ แล้วก็สามารถมีประสิทธิภาพในการเป็นสารต่อต้าน อนุมูลอิสระ
ค่ะ
และที่สุดท้ายก็คือสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ในห้องปฏิบัติการขั้นต่อไปก็คือว่าแล้วเราจะเอาประสิทธิภาพของสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยมาทำเป็นให้เกิดประโยชน์ต่อคนได้ยังไงก็แน่นอนก็ต้องเอาไปใช้กับคนให้เขากินนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ในการทำให้คนกินเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงว่ามันมีประสิทธิภาพจริงแต่กินแล้วระยะยาวนานจะมีมันมีผลข้างเคียงหรือไม่มีการสะสมหรือไม่แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เรากินกันอยู่หลายชั่วคนก็ตาม
ค่ะ
แต่ถ้ามีการแปรรูปทำให้มันเข้มข้นขึ้นมาแล้วมีการใช้ระยะยาวนานต่อเนื่องอาจจะมีการสะสมแล้วก็เกิดเป็นอันตรายได้นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็บอกจากนั้นเลยครับในเมื่อเรารู้ว่ามันมีโอกาสที่จะมีอันตรายจากการใช้ระยะยาวซึ่งในงานวิจัยของเรามันก็บอกนะฮะถ้าหากใช้ยานานต่อเนื่องมันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นจากนั้นเลย เราต้องลดขนาดการใช้ลงมา ในเวลาที่ใช้ยาวนานต่อเนื่องแล้วขณะเดียวกันที่ลดขนาดการใช้เนี่ยต้องให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอีก
ค่ะ
ทำอย่างไร วิธีการก็คือมันมีศาสตร์ของการเสริมฤทธิ์อยู่ คือสาร2ตัวเนี่ยถ้ามาผสมกัน เราอาจจะได้ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นเป็นทวีคูณนะเพราะฉะนั้นไอสารที่เราได้จากมังคุดที่เรามีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยถ้าหากเราต้องการที่จะใช้ให้มันน้อยลง เราก็ต้องเอาสารอีกตัวหนึ่งนะที่มันทำหน้าที่คล้ายๆกันมาเสริมประสิทธิภาพกับมัน ลดขนาดการใช้ของสารตัวที่เราต้องการแต่เอาตัวอื่นมาเสริมปุ๊บประสิทธิภาพมันเพิ่มขึ้นหลายเท่า ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าการเสริมฤทธิ์นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาสารที่เราสกัดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบก ซึ่งเรารู้ว่ามันมีคุณสมบัติในการดูแลสุขภาพในลักษณะคล้ายๆกัน
ค่ะ
ก็เข้ามาเสริมฤทธิ์กับสารที่เราสกัดได้จากมังคุดคือ GM1 นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าหากเราใช้แต่สารสกัดที่อยู่ในพืช แล้วให้มันออกไปออกฤทธิ์โดยตรงกับร่างกาย โดยการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เราก็ยังคงต้องใช้เยอะอยู่ดีแหละ
อืม
เพราะโรคบางโรคมันต้องอยู่กับเรานานเราต้องใช้ยาวนาน
ค่ะ
มันก็จะมีโอกาสสะสมอยู่ดีแหละ เมื่อคิดตรงถึงตรงนี้แล้ว สารธรรมชาติเสริมฤทธิ์แล้วก็ยังมีโอกาสสะสมแล้วเราจะทำยังไงดี เราก็เกิดความรู้สึกว่า ในร่างกายของเราเนี่ยมันมีเม็ดเลือดขาวอยู่ 20,000 ล้านเม็ดถึง 55,000 ล้านเม็ด แล้วเราก็รู้อยู่ว่าไอ้20,000 ถึง 55,000 ล้านเม็ดเนี่ยของเม็ดเลือดขาวเนี่ยทำหน้าที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา แล้วศาสตร์ของภูมิคุ้มกันก็บอกว่าถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกายแล้ว เราจะไม่เป็นโรคอะไรเลย มาดูซิว่ามันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างไรนะ
อืม
แล้วให้เม็ดเลือดขาวเนี่ย ไปปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลในคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุล อย่างเช่น
ค่ะ
กรณีที่มี คนเป็นเบาหวาน เนื่องจากมีการหลั่งสารจากเม็ดเลือดขาวเยอะเกินไปทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง สูตรไหนของเราที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวทำให้มีการสั่งหลั่งสารที่มีมากเกินไปในผู้ป่วยเบาหวานให้มันลดลงมานะครับ จากกองทัพที่ยิ่งใหญ่ของเม็ดเลือดขาวที่มี 20,000 ล้าน 55,000 ล้านเม็ดถ้าเราคุยกับเขาได้ ประสิทธิภาพจะสูงมากเลย
อืม
เราใช้ สารผสมเพียงนิดเดียว ไปกระตุ้นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะเพราะกองทัพยิ่งใหญ่นั้นก็ทำหน้าที่ คือเราจะไปรบกับโรค
คือให้ร่างกายเนี่ยไปปรับภูมิคุ้มกันของตัวเองใช่ไหมคะอาจารย์โดยวิธีธรรมชาติ
ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าได้โดยใช้เม็ดเลือดขาวร่างกายของเราเนี่ยนะ20,000
ค่ะ
ล้านนะ
อืม
55,000 ล้านเม็ดนะเยอะมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
คือพูดง่ายเรากำลังรบกับโรคเรียกยุทธศาสตร์ซูลู
อืม
นะคือไม่ไปสู้เองไปให้เม็ดเลือดขาวในตัวเนี่ย
ค่ะ ไปทำ
ไปใจทำเอง
อืม
นะครับ แล้วเราด้วยเหตุที่ว่าเราใช้สารธรรมชาติที่กินกันมาหลายชั่วคนผสมกัน แล้วก็ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว ซึ่งก็อยู่ในเซลล์ของในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นจะปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงแน่นอน
ค่ะ
ไม่มีโอกาสสะสมแต่ประสิทธิภาพมันจะเหลือร้ายเลย
ค่ะอาจารย์คะแต่อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังอยู่ถ้าอย่างนั้นก็รีบวิ่งไปซื้อมังคุดเลยฝรั่งงาดำถั่วเหลืองทานได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ นะ ครับมันก็ทานได้เลยอ่ะแต่ว่าแต่ละพืชเนี่ยมันก็จะมี ปัญหาของมันนะถ้ากินเยอะไปมันก็จะมีปัญหาแต่วิธีการที่เราทำเมื่อกี้เราบอกว่าวิธีการเสริมฤทธิ์เสริมประสิทธิภาพการเสริมประสิทธิภาพมันวิธีการที่1
ค่ะ
บวก 1ไม่ให้เป็น2ได้
อืม
ให้มันเป็น4ซะ เราเสริมยังไงให้4 บวก 4ไม่ให้เป็น8ให้มันเป็น15 16
คือมันเป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ไอ้ตรงนี้แหละคือสูตรลับของเรานะครับ
อืม
ทีนี้ คำถามต่อไปก็คือว่าก็มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกที่เรากินเนื้อมาเนี่ยมันต่างก็เป็นสิ่งที่เรากินมาหลายชั่วคนแล้วทำไมมีปัญหาหรือมีอันตรายเลย
อืม ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าเรากินธรรมดาธรรมดาเป็นอาหารไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการไปทำให้มันเป็นแคปซูลให้มันเป็นสารสกัดให้มันมีความเข้มข้นสูงแล้วกินต่อเนื่องเมื่อนั้นแหละจะมีปัญหา ก็มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกที่เรากินเนื้อมาเนี่ยมันต่างก็เป็นสิ่งที่เรากินมาหลายชั่วคนแล้วทำไมมีปัญหาหรือมีอันตรายเลย
อืม ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าถ้าเรากินธรรมดาธรรมดาเป็นอาหารไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการไปทำให้มันเป็นแคปซูลให้มันเป็นสารสกัดให้มันมีความเข้มข้นสูงแล้วกินต่อเนื่องเมื่อนั้นแหละจะมีปัญหา
อืม
อย่างเช่น เรื่องมังคุดซึ่งผมทำงานวิจัยมาเกือบ40 ปีแล้ว เรารู้ว่าคนกินมาเยอะแล้วแต่ เราก็รู้ต่อไปจากการศึกษาของเราในห้องปฏิบัติการกับสัตว์ทดลองนี่นะ เราก็รู้ว่าถ้าหากกินไปต่อเนื่องมันจะมีโอกาสนะจะมีโอกาสไปกระทบกับการสั่งงานของระบบประสาทได้
อืม
ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเราก็กินกันมาเยอะแยะ แต่หลายๆคนก็บอกว่าบางคนบอกว่าถั่วเหลืองมันเป็นสารแค่ฮอร์โมนนะกินไปอาจจะมีทำให้เกิดมะเร็งได้นะก็คุยกันไปก็ถกเถียงกันมา
อืม
20-30 ปีแล้วสรุปแล้วก็คือว่ามันไม่ได้ทำให้เป็นมะเร็งหรอกนะครับถ้ากินในขณะที่เหมาะสม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการทำให้มาเป็นแคปซูล
อืม
แล้วใครใช้ต่อเนื่องระยะยาวในความเข้มข้นสูงขึ้นเขาก็บอกว่าหากใช้ระยะยาวมันก็ไม่แน่เหมือนกัน
ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้
มันก็ไม่แน่เหมือนกันก็มีโอกาสคือใช้เยอะเกินไป
ค่ะ
นะครับ บัวบกเราก็กินเป็นผักจิ้มน้ำพริกกินเรื่องเยอะแยะใช่ไหมกินเป็นน้ำบัวบกก็มีใช่ไหมลดความ
อืมค่ะ อืม
แก้ช้ำในอะไรก็ว่าไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาเป็นแคปซูลมีความเข้มข้นสูงใช้ระยะยาว ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็บอกว่ามันอาจจะทำให้เกิดโรคผิวหนังได้
อื
อาการคันทางผิวหนังได้
ม ค่ะ
เห็นไหม
แสดงว่าทุกตัวเนี่ยที่อาจารย์เอามาใช้เป็นงานวิจัยของอาจารย์เนี่ยถ้าทานไปในระยะยาวโดยที่ไม่ได้ถูกการทำในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีผลที่จะทำให้เกิดผลข้างเคียงในอนาคตได้
ซึ่งหลายๆคนไม่รู้
อืม
นักวิทยาศาสตร์บางคนก็มองข้าม
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งตัวสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงเรื่องของงาด
อ๋
เรากินงาดำกันเยอะแยะใช่ไหมแต่เราไม่เคยกินงาดำเป็นอุตสาหกรรมนะหลายๆประเทศบอกว่าเป็นพืชที่ทำให้เกิดการแพ้รุนแรง นะอย่างเช่นที่แคนาดาที่อังกฤษที่อเมริกาบอกเลยว่างาดำเป็นธัญพืชที่ต้องระมัดระวังเพราะทำให้เกิดการแพ้มาก เดิมทีเราไม่เคยรู้เพราะเราไม่เคยมีการสนับสนุนให้กินมากมายแต่เนื่องจากอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันเกิดขึ้นเขาก็เอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ในชีวิตคนเอามาใช้ให้กินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนื่องจากมีคุณสมบัติพิเศษในงาดำของเขาเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเอาละครับ ปัญหาเยอะมากเลยเขาก็พบว่า มีอาการตั้งแต่เบาบางมีการแพ้จนกระทั่งรุนแรงถึงขนาดเป็นมะเร็ง นะครับซึ่งตรงนี้ ก็เกิดขึ้นในระยะไม่กี่ปีที่ผ่านมานะฮะใน
ค่ะ
วงการวิทยาศาสตร์เองก็ค้นพบสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งเกิดเป็นเว็บไซต์ใน ไปเคาะดูได้
ค่ะ
ว่า พิษภัยของการกินดำ
โทษของการทานงาดำ
เป็นตั้งแต่ภูมิแพ้ หายใจไม่ออก
อืม
หายใจผิดปกติเหนื่อย โรคท้องผูกบางทีก็ท้องเดิน แล้วก็ หลายๆคนก็บอกว่ากินแล้ว มันจะมีประโยชน์ทำให้ผมดำแต่พอกินเข้าไปนานๆแล้วผมมันจะไม่ดำนะผมมันจะร่วงแล้วหัวล้านด้วย
อืมอ๋อ
อย่างนี้แล้วที่ซีเรียสที่สุด
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราไม่เคยคิดทำให้เกิดมะเร็ง ที่ลำไส้ใหญ่ผมเลยจะบอกว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยไม่ใช่เป็นการโจมตีว่างาดำไม่ดี จะเป็นการที่อยากจะให้ประโยชน์ต่อผู้ฟังว่า ถ้าจะใช้อะไรก็แล้วแต่ขอให้พิจารณาว่าเขาได้มีการศึกษาถึง พิษและความปลอดภัยของมันในระยะยาว
อืม
ไม่ใช่สักแต่ว่าต้องการที่จะทำออกมาให้เป็นอุตสาหกรรมที่ทำให้รายได้โดยที่มีคนไม่ได้คำนึงถึงเลยระยะยาวใช้แล้วต่อเนื่องเป็นอย่างไร
อืม
ปัจจุบันนี้โทษได้ให้เห็นแล้วนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ผมใช้ภูมิคุ้มกันที่สมดุลเนี่ย สร้าง สุขภาพให้คน มีการเข้ามาหาผมเนี่ยหลายหลายคนทีเดียว แล้วคุยกับผมอย่างเงี้ย เหนื่อย
หายใจไม่
เหนื่อยหายใจไม่ออก
สะดวก อืม
เหนื่อย
ค่ะ
ผมเลยถามว่า ระหว่างนี้กินอะไร งาดำค่ะ นะ
อืม
เยอะมากเลยนะครับถ้าท่านผู้ใดก็ตามที่มีอาการอย่างนี้นะหยุดนะครับแต่ทั้งหมดทุกคนหมายว่าถ้ากินเล็กกินน้อยไม่เป็นปัญหานะ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่กินเป็นอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยนะโอกาสเกิดแน่
คือทานต่อเนื่องทุกวันทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ แล้วก็ มีอยู่รายหนึ่ง
ค่ะ
คนที่กินเพื่อให้ผิว ผมดำนะ
อันนี้คืองาดำล้วนๆเลยใช่ไหมคะอาจารย์ไม่
เป็นการอยู่ในแคปซูลละ
เป็นแคปซูลอ๋อค่ะ
ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารายเนี้ย เขาเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใหญ่
อืม
ไปหาหมอหมอบอกว่ามีก้อนเนื้ออยู่ที่ลำไส้ใหญ่ แล้วก็เป็นเนื้อร้าย ถ่ายเป็นเลือดหมอก็บอกว่ามันจะต้องจัดการให้หายได้ให้หายก็คือว่าต้องผ่าตัดออกแล้วก็ทำเคมีแล้วก็ฉายแสง
ค่ะ
ก็มาหาผมพอเขาไปเห็นก็ตกใจว่าโอ๊ะมันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อ
เราเลืยถามว่าอาจารย์แล้วหนูจะทำอย่างไร
ม อืม
ผมบอกว่าก็คุณก็ต้องหยุดสิ ก็คุณกินมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องหยุด
คือเป็นความเข้าใจผิดใช่ไหมคะอาจารย์
ให้เขาไปดูในเว็บไซต์บอกโอ้นี่ไง
อืม
มะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ตกใจเลยนะ
อืม อืม
บอกนี่เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่แล้วแต่เขากินแบบไม่รู้ไง
อืม อืมค่ะ
นะ มันก็เป็นหน้าที่ของผมแล้วล่ะ เพราะหลายๆคนที่ใช้แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้ถ้าผมไม่พูดในวันนี้ผมเป็นบาปนะ
อืม
เป็นบาปนะถ้าใช้แล้วคนเป็นมะเร็งเยอะๆเป็นบาปไหม
เพราะว่าอาจจะมีคนที่กำลังทานอยู่แล้วอาจจะเข้าใจผิด
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ
รายนี้ผมก็บอกคุณหยุดใช้ แล้วก็ ผมก็เอาผลิตภัณฑ์ของเราให้ใช้นะครับ
ค่ะ
ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยก็บอกว่าโอเคเขาอาการของผูกถ่ายเป็นเลือดเนี่ยหายไปแล้วนะแล้วก็ก้อนเนื้อรู้สึกจะเล็กลงนะแล้วก็ทุกอย่างรู้สึกจะสบายเขาก็ไปหาหมอระยะต่อมาก็หมอก็บอกว่าทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยนะไอ้ก้อนเนื้อก้อนนั้นมันก็เล็กลง
อืม
เอ๊ะอย่างนั้นเลยนะในเมื่อมันเล็กลงก็ยังไงก็อย่าทิ้งไว้ในการผ่าออก ก็ผ่าออกก็ผ่าก็ออก ทีนี้พอไปผ่าออกปั๊บหมอก็บอกว่า มันต้องตามด้วยเค
อื
มีบำบัด
มค่ะ
เขาก็ตกใจเขากลัวใช่ไหมก็มาหาผมบอกขอใช้เพิ่มได้ไหม
อืม
บอกว่าคุณไม่ต้องหรอกแต่คุณอยากจะใช้ก็ใช้ว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะของเราขนาดที่คุณอยากจะใช้มันปลอดภัย เขาก็ใช้ต่อไปนะครับพอถึงเวลาที่เขาต้องกลับไปหาหมอเพื่อจะทำเคมีบำบัด หมอบอกว่าเอ๊ะ คุณเป็นคนที่โชคดีมากที่ไม่กี่คนเลยนะ คุณไม่ต้องทำเคมีบำบัดขอแสดงความยินดีด้วยคุณหายปกติแล้ว
อ้าวกลายเป็นว่า ก้อนเนื้อนั้นคือหายไปเลย
หายไปแล้ว หายไปเลยเราคำนึงถึงความรับผิดชอบของเราและว่าระยะยาวมันจะไม่ต้องไม่มีปัญหา เราจึงสามารถที่จะคนให้ใช้ได้อย่างปลอดภัยไร้ผลเคียงเกี่ยงแล้วก็มีความภาคภูมิใจให้ยกให้เป็นสมบัติของคนไทยได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็
อืม
อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะครับ ถ้า ได้มีการเข้ามาชักชวนให้ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ใด ขอให้โปรดพิจารณาให้ดีนะครับว่าได้มีการทดสอบผลข้างเคียงในระยะยาวระยะสั้นจำนวนมากปริมาณมากปริมาณน้อยหรือไม่ไม่ใช่บอกว่าเอามาจากอาหารแล้วมันจะปลอดภัยไปหมด
อืม
นะครับ ก็สิ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับ งาดำลองไปดูเว็บไซต์ได้เดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไซต์ให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูตรงนั้นนะครับโอเคแล้วนี่คือสิ่งที่สาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องใช้ สารสกัดถึง 5 ชนิด 1. ลดขนาดการใช้
อืม
2. ให้มันเสริมฤทธิ์กัน ถึงแม้ลดขนาดการใช้แล้วก็ยังมีโอกาสสะสมอีก แต่เสริมฤทธิ์กันเราก็ใช้ให้น้อยลงแต่ประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็ยิ่งใช้น้อยลงไปอีกถูกไหมครับเพราะนั้นประสิทธิภาพมันมากขึ้นผลข้างเคียงมันก็น้อยลงอีก
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเรายังบอกว่าไม่เอา ถึงอย่างนั้นก็ดีเราอยากจะใช้กองทัพในร่างกาย ที่มีพลังมากกว่าเราไอสารที่เราจะใช้เนี่ยหลายหลายพันหลายหมื่นเท่า
อืม
ก็คือเม็ดเลือดขาวจำนวน 20,000 ล้าน 55,000 ล้านเม็ดให้ทำหน้าที่ตรงนั้น แล้วทำหน้าที่แบบไหนแบบธรรมชาตินี่แหละเพราะเม็ดเลือดขาวธรรมชาติสร้างมาให้ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
แล้วนักภูมิคุ้มกันก็จะบอกว่าเมื่อคุณมีภูมิคุ้มกันร่างกายสมดุลแล้ว คุณจะไม่เป็นอะไรเลย ข้อเข่า นักภูมิคุ้มกันวิทยาบอกว่า มันเกิดขึ้นจากสาร ที่ทำให้เกิดการอักเสบ 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 ทำให้เกิดอาการอักเสบของข้อ
ค่ะ
2 ข้อ ซึ่งมันเริ่มบดกัน เราต้องลดสาร 3 ตัวนี้ลงมานะครับ การเสื่อม ซึ่งเป็นปัญหาต่อสุขภาพคล้ายๆกันกับเรื่องของข้อเข่าก็คือตา นะ
อืม
หลายคนเมื่อใช้สายตามากเกินไปมันเกิดภาวะเสื่อม ในภาวะเสื่อมนั้นนะเม็ดเลือดขาวจะหลั่งสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมมากขึ้น
ค่ะ
มันจะหลั่งเยอะเกินไป พอเยอะเกินไปปุ๊บเราเริ่มมีปัญหา เกิดขึ้นจากที่เม็ดเลือดขาว หลั่งสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมเยอะเกินไป เกิดภาวะ ภูมิไม่สมดุล สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือทำให้มีภูมิสมดุลซะไอสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งเยอะเกินไปต้องทำให้หลั่งน้อยลง
อืม
อาการของเบาหวานนะครับ
ค่ะ
พอพูดถึงเบาหวานปุ๊บหลายๆคนก็รู้จักแหละเบาหวานเนื่องจากว่าน้ำตาลในเลือดมันมีสูงนะครับ แต่ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาเราจะทราบว่าเบาหวานเนี่ยเป็นอาการของการแพ้ภูมิตัวเอง เกิดขึ้นเนื่องจากเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร 3 ตัวเยอะเกินไป หลั่งเยอะเกินไปแล้วก็ทำให้เกิดอาการเบาหวาน จากการใช้แคปซูล4แคปซูลต่อวัน ใช้เช้า 2 แคปซูลก่อนนอน 2 แคปซูล แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาในวันที่ 15 แล้วเอาเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งซึ่งเป็นยาหลอกนะครับยาควบคุมเนี่ยเราก็พบว่าทั้ง
ค่ะ
3 สารเนี่ยมันก็ลดลงมาชัดเจนในวันที่ 15
แม้วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะรวมถึงความเข้าใจผิดของหลายๆท่านด้วยนะคะกับการรับประทานงาดำนะคะอย่างต่อเนื่องชนิดเดียวนะคะซึ่งก็มีผลข้างเคียงเนี่ยทำให้เกิดถึงขั้นเป็นมะเร็งลำไส้ได้เลยนะคะอย่างที่อาจารย์บอกก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยจิตรานะคะหัวหน้านักวิจัย Operation BIM นะคะที่ให้เกียรติมาบอกเล่าข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ ค่ะแล้วกลับมาพบกันได้อีกครั้งนะคะกับรายการภูมิสมดุลทางช่อง 5 แห่งนี้นะคะทุกวันจันทร์พุธพฤหัสค่ะวันนี้ปลาต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ